สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาพบเกี่ยวกับการสร้างเพจและการลบเพจของ Facebook นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราเข้ามาที่ Facebook ซึ่งมุมบนขวามือของเรานะคะ จะมีขีด3ขีดให้เราจิ้มเข้าไป ในหน้านี้ก็จะมีให้เราเลือกมากมาย ให้เราเลือกที่คำว่าเพจ ซึ่งที่เห็นโชว์อยู่ในนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเพจที่เคยสร้างไว้เนาะ คราวนี้ถ้าเราต้องการสร้างเรากดคำว่าสร้างตรงเครื่องหมายบวกข้างบน กดเริ่มต้นใช้งาน แล้วเราก็สร้างชื่อเพจของเรา ซึ่งตอนนี้ตัวพิมพ์เองต้องการชื่อเพจว่ากินเที่ยว พอเราได้ชื่อเพจของเราเสร็จปุ๊บกดคำว่าถัดไป มันก็จะมีให้เราเลือกหมวดหมู่ว่า เราอะสไตล์ที่เราจะทำเพจตัวนี้มันเป็นประมาณไหน เราก็เลือกเว็บบอร์ดส่วนตัว หรือเกี่ยวกับการช้อปปิ้ง สุขภาพ สินค้า ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเนาะ หรือเราจะกรอกเอาก็ได้ ก็พิมพ์ไปว่าเราต้องการยังไง พอได้เสร็จปุ๊บ กดคำว่าถัดไป คราวนี้เขาก็จะถามว่าคุณมีเว็บไซต์สำหรับกินเที่ยวหรือไม่ เราไม่มี เราก็กดฉันไม่มีเว็บไซต์ แล้วก็กดถัดไป พอมาอยู่ในขั้นตอนนี้ปุ๊บ เขาก็จะให้เราเพิ่มรูปภาพในเพจนี้ แล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนั้น เราต้องการใช้ รูปภาพอะไร แล้วก็เลื่อนหาในอัลบั้มของเราเนาะ สมมุติเราต้องการใช้ภาพนี้ แล้วก็จิ้ม ก็บอกว่าการแชร์อัปเดตของคุณไปยังฟีดไหม เราไม่ต้องการ แล้วก็ติ๊กออก แล้วก็กดบันทึก คราวนี้ก็มาเพิ่มรูปภาพหน้าปก แล้วก็จิ้มไปเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเอาว่าเราต้องการภาพไหน ในอัลบั้มของเราเนาะ แล้วก็จิ้มเข้าไป จะเอารูปไหน ชอบรูปไหน เลือก กดคำว่าเรียบร้อย จัดมุมภาพ แล้วก็บันทึก คราวนี้ก็จะได้รูปภาพ ของเราเรียบร้อยแล้ว ก็กดถัดไป เขาบอกว่าตั้งค่าข้อมูลเพจทั่วไปของคุณเนี่ย ต้องการที่จะเผยแพร่ให้สาธารณะไหม แล้วก็เผยแพร่ คราวนี้เราก็ได้เพจของเราแล้ว ต้องการเชิญเพื่อนไหม แล้วก็กด หรือถ้าเราไม่ต้องการ แล้วก็ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็ออกมา จิ้มมาที่หน้าจอ เราจะเชิญเพื่อนก็ได้ ก็ได้เพจของเราแล้วตอนนี้ คราวนี้มาดูวิธีการลบกันเนาะ เราก็ย้อนกลับไป ปุ๊บ เห็นไหมเนี่ย ในอัลบั้มเพจของเราอ่ะ มันก็จะมีให้เราขึ้นเลือกในเพจที่เราเคยสร้าง อย่างเช่นเราต้องการลบเพจกินเที่ยวเนี่ย เราก็จิ้มเข้าไปในเพจกินเที่ยวของเรา แล้วแถบข้างบนมันจะมีให้เราเลือกมากมาย โฆษณาคำสั่งการแจ้งเตือนให้เรากดคำว่าเพิ่มเติม เราก็เลื่อนหามาที่หมวดการควบคุมเพจ เลือกคำว่าแก้ไขเพจ พอถึงในหน้านี้ปุ๊บมันจะมีการตั้งค่าให้เราเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เลือกทั่วไป แล้วเราก็เลื่อนหานะคะ เลื่อนหาคำว่าลบเพจ เห็นไหมลบเพจ ลบเพจกินเที่ยวอย่างถาวร เพราะเพจของเราชื่อกินเที่ยว ก็จิ้มเข้าไป มันก็จะให้เรากดคำว่าลบเพจ เพื่อยืนยัน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการลบเพจของเราได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าเป็นเพจไหน อันนี้กรณีหนึ่ง ถ้าเป็นเพจไหนที่สร้างมานานแล้ว อย่างเช่น สร้างเพจมานี้มานานแล้ว แล้วคราวนี้มันจะขึ้นให้เรายืนยันว่าภายใน 44 วันเนี่ย เราสามารถมายกเลิกได้นะ หลังจากที่เรากดลบเพจไป แล้วก็มาเหมือนเดิมเลย เลื่อนหาแถบด้านบนคำว่าเพิ่มเติม เลือกคำว่าการควบคุมเพจแก้ไขเพจ มาการตั้งค่า ทั่วไป แล้วก็เลื่อนหาการลบเพจ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้ว มันกลายเป็นรวมเพจ มีการกำหนดเวลาให้ Pim คีย์บอร์ดถูกลบในอีก 14 วัน ถ้าเราไม่ต้องการให้ลบกดยกเลิกการลบ เพราะว่าตัวเพจเนี้ยคือสร้างมานานมากๆแล้ว มันก็เลยให้เวลาเราค่ะ วันนี้ก็จบการสอนการสร้างเพจ Facebook แล้วก็การลบเพจ Facebook นะคะ ขอบคุณมากค่ะ